สตาลินก็เลือกตั้ง ในแบบของเขานะ คนสนับสนุน 99.9% นะ ทุกประเทศ ประเทศที่มีเผด็จการ <coughs> จีน มากมาย ถามว่าเผด็จการพวกนี้เนี่ย เขาเคยพูดว่า เขาไม่ใช่ประชาธิปไตย ไม่มีครับเขาเถียงไม่ได้เลย เขาจะอ้างว่าโอ้ยเขาได้รับเลือกตั้งมา เขาจะอ้างว่าเขาเป็นเสียงข้างมาก แต่ประชาธิปไตยมันมีมากกว่านั้นนะครับ ประชาธิปไตยนี่มันประกอบมันมีองค์ประกอบหลายประการ แต่เรามักจะมองประชาธิปไตยคือเลือกตั้ง มีรัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญเลือกตั้ง มีสภา มีฝ่ายบริหาร สภาและฝ่ายนิติบัญญัติและมีฝ่ายตุลาการ เผด็จการทั้งหลายในโลกนี้นี่ไม่พูดอะไรเลยนอกจากเลือกตั้ง ลืมอื่นหมด ไม่ได้พูดถึงเรื่องสิทธิของการที่จะชุมนุม โดยปราศจากอาวุธสิทธิของการ <coughs> รวมตัว <coughs> ไม่พูดถึง เรื่องความยุติธรรมและความเที่ยงธรรม ของระบบยุติธรรม ไม่พูดถึงเรื่อง เสรีภาพ ในการเสนอข่าว และสิทธิในการเข้าถึงข่าว ทันกับเหตุการณ์ และสมบูรณ์ ไม่เคยพูดถึงเรื่องประชาสังคม ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญ เยอรมนีซึ่งผ่านสงครามโลกครั้งที่สองแพ้ยับเยินทั้งวัตถุ ทั้งทางด้านจิตใจ เขาฟื้นตัวมาได้ปัจจุบันเยอรมนี เป็นประเทศที่มี เศรษฐกิจ ใหญ่ที่3ของโลก มีพลเมือง 70-80 ล้าน มีระบอบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งมาก สุดท้ายนี้ทุกคนบอกว่าแต่ก่อนคนกลัวเยอรมนี ตอนที่ <coughs> เยอรมนีตะวันออกตะวันตกจะเข้ารวมกันทุกคนกลัว บอกเยอรมนีรวมกันได้เมื่อไหร่นะ ฝรั่งเศสอังกฤษประเทศในยุโรปแย่อีกแล้ว เพราะประเทศนี้เป็นประเทศที่ เขาเรียก militaristic คือชอบระบบทหาร และจริงๆเป็นอะไรที่เป็นยังไง เศรษฐกิจยุโรปอยู่ได้เนี่ยก็เพราะเยอรมนีคุม อะไรทำอยู่ และขณะนี้เยอรมนีเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ที่ มั่นคง ถาวรมากที่สุด บทความฝรั่งที่ผมอ่าน หลายคนมีความเห็นตรงกันว่าที่ระบอบประชาธิปไตยของ เยอรมนีนี้เข้มแข็งและมั่นคงที่สุดเพราะว่าคนเข้าใจคำว่าประชาธิปไตย อันที่สอง ความแข็งแกร่งของศาลรัฐธรรมนูญ ที่คอยกีดกัน คอยห้ามปรามไม่ให้ฝ่ายบริหาร ใช้อำนาจเกินขอบเขต ศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันแข็งมากครับ ใครมีปัญหาอะไรก็จะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ ว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ไม่ใช่ของแปลก เพราะการเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องของเสียงข้างมากไม่ใช่เรื่องของเลือกตั้งอย่างเดียว มันถือว่าคนที่มาใช้อำนาจที่ประชาชนมอบหมายให้ เป็นการชั่วคราวนะครับ และที่มอบหมายให้เลยบอกว่ามอบหมายให้4 ปีนะมอบหมายให้ไม่เกิน4 ปีแต่ละครั้งจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ไม่ใช่4 ปีนะ ประชาธิปไตยต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง พื้นฐานของหลักนิติธรรม พื้นฐานของเสรีภาพทางสิทธิมนุษยชนต่างๆ โดยเฉพาะพื้นฐานทางศีลธรรม แต่สิ่งที่เป็นหัวใจ ของประชาธิปไตย ซึ่งผมอยากให้ไปคิด และไปคุยต่อกันไปวิพากษ์วิจารณ์กันมากๆคือ เป็นระบอบที่จะสามารถทำให้ คนที่มีความเห็นแตกต่างกันอยู่ร่วมกันได้ ไม่ใช่ว่าพึ่งแต่ เสียงข้างมาก แต่ต้องมีการจัดการบริหาร <coughs> อำนาจรัฐ จะมีการจัดการ การแบ่งปันทรัพยากรธรรมชาติ จะต้องมีการจัดการต่างๆ โดยอาศัยเสียงข้างมากเป็นหลักแต่จะไม่ละทิ้งและไม่เพิกเฉยไม่เพิกเฉย กับคนที่มีความเห็นแตกต่างและเป็นเสียงข้างน้อย อันนี้ลึกซึ้งครับ ไม่ใช่บอกว่าฉันฟังเสียงข้างน้อย ฉันฟังแล้ว แล้วตัดสินใจอย่างนี้คำถามถามต่อไปฟังได้ยินเปล่า ฟังแล้วเข้าใจเปล่า ระบอบประชาธิปไตยนี้เป็นระบอบที่ต้องอาศัยการประนีประนอมไม่ใช่ว่าทุกคนหรือคนอะไรต่างๆโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจไม่ใช่ได้ไป 100% นะ จะต้องอาศัย พื้นฐานความเห็นข้อคิดเห็นของฝ่ายน้อย ฝ่ายข้างน้อยด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมว่าผมอยากเห็นมีการพูดกันมากขึ้น ตามโรงเรียน ผมไปเป็นกรรมการประธานกรรมการ <coughs> คณะปฏิรูป เราผลิตไม่ใช่ว่าผลิตเอกสารพิเศษอะไรแต่อย่างน้อยผลิตอะไรบางอย่างที่ คนควรจะเอาไปใช้ได้ไปปรับปรุงได้ไปแต่ ไม่มีสถานศึกษาโดยเฉพาะไม่มีอะไรไหนสนใจที่จะ สร้างเวทีให้มีการพูดจาหรือคุยกันเลย2 ปีให้หลังเพิ่งจะมาพูดถึงเรื่องปฏิรูปกันไอ้ตอนนั้นเราทำเสร็จจะมีเลือกตั้ง <coughs> เราก็ยังหวังว่า <coughs> จะมีพรรคการเมืองเอาไปเป็น พื้นฐานของการสร้างนโยบายเฉย ไปอย่างนี้มันแย่ครับ ผมไม่อยากจะพูดว่า เพียงว่าสงสารเมืองไทย และผมไม่ต้องการให้มีความรู้สึกว่า คนอย่างผมนี่เกิดความเบื่อหน่าย ไม่ครับ แต่ผมอยู่ในกลุ่มน้อยเลย เป็นชนกลุ่มน้อย อายุก็มากแล้ว ตำแหน่งหน้าที่ก็ไม่มี ก็ไม่อยากถึงเวลาแก่ไม่อยากพูดออกไปแล้วคนบอกเสื่อม แต่ไม่พูดก็ไม่ได้ แต่ผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ผมอยากให้พวกเราเนี่ย ช่วยกันคิดหน่อยครับ ช่วยกันคิดช่วยกันดีเบตหน่อย ว่าไอ้ประชาธิปไตยที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะผมเห็นหน้าแต่ละคนที่มาอ้างเรื่องประชาธิปไตยแล้วเนี่ยผม อาเจียน และผมก็อยากจะขอให้ ผู้บริหารงานการจัดการโรงเรียนศรีวิกรนะครับ ไปในทางที่ถูกต้องเหมาะสม ผมว่าเรื่องคุณธรรมนี่สอนไม่ได้ ศาสนาพุทธไม่มี commandment ไม่มีการสั่งให้ทำ ศาสนาพุทธจะบอกว่า ให้ค้นหาความจริง ให้ศึกษาไตร่ตรอง และใช้สติปัญญา ศาสนาพุทธไม่ได้บอกว่ามีคำตอบ แล้วไม่มี แม้แต่คนที่บอกเป็นพุทธเนี่ย หรือคนที่บวชมาแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ ว่าเข้าใจพุทธศาสนาหรือเปล่าฉะนั้นทุกศาสนาก็ดี เราต้องตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ ผมเคยได้ยินมาบอกขณะนี้เมืองไทยแย่มากทั้งนักการเมืองทั้งนักวิชาการ ไปทางไสยศาสตร์กันหมดแล้ว ก็ฝากไว้ครับ ฝากให้คนรุ่นหลังคำว่าคนรุ่นหลังนี้ตั้งแต่80ลงมานะฮะ ขอบคุณมากครับ